Mana sarni tolon.
และนี่คือการเดินทางของพวกเราสู่แคชเมียร์ฮิมาลัย ดินแดนในฝันสุดขอบฟ้า คือชีวิต ที่เต็มไปด้วยกระบวนการของการเรียนรู้ ที่เราจะรู้สึกกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง จิตวิญญาณ ที่ซ่อนไว้อยู่ใน เลือดเนื้อและดวงวิญญาณของเรา มันคือความรู้สึก ที่ทำให้ผมได้ค้นพบ ความหมายของการใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างงดงาม
Madam! Hip hip hooray! Your baby. Tip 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 his baby.
แคชเมียร์ฮิมาลัย ความทรงจำที่เรารู้สึกได้จากการเดินทางสู่ขอบฟ้า การค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ทำให้เราค้นพบศักยภาพที่ลึกลับที่มีอยู่ในตัวเราเอง
Photo, photo.